นี่ฮะ ดูไฟท้ายครับ อะไรครับ โอ้ยังครับโอ้ยากครับ นี่ฮะดูครับโลโก้ครับ อะไรนี่ โลโก้ดูครับ โบราณกึกเลยครับ สีอาจจะสดหน่อยครับในโทรศัพท์นะครับ เป็น รถกาฬสินธุ์สมเด็จนะครับคันนี้ เดี๋ยวค่อย นี่ฮะดูกระจังหน้า เดี๋ยวค่อยถอยออกไปนะครับถอยออกไปดูโฉม นี่ครับดูครับ โอ้ยเอากี่ซี่อ่ะ นี่ฮะยาเต็มเลย โอ้ยโบราณกึกเลยครับตัวนี้ ดูครับ หน้าใหญ่ๆเลย โอ้โหปัตตผลรุด จะไปเปิดอย่างปัตตผลมันจะรุดเลยนะ ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอ หนองกรุงศรีนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เรานี่เองนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลครับ นี่ฮะ วันนี้เราก็จะมาเอา รถบัสโบราณนะครับสิบเมตรครับตัวนี้เป็นยี่ห้อฮีโน่นะครับ เนี่ยผมก็เข้าไปคุยราคาแกอีกแล้วนะครับคุยราคาแล้วก็ ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยออกมากดตังค์นะครับพอดีป๋าแกขอเป็นเงินสดนะครับไม่ ขอเป็นเงินโอนนะฮะก็เลยออกไป กดตังค์ให้ครับเดี๋ยวมาดูรถคันนี้ครับสเปคตัวไหนนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวไหนนะฮะเดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้วนะครับ เนี่ย มาดูกันเลยครับว่าจะจะน่าใช้ไหมครับคันนี้ นี่ฮะ มาถึงแล้วครับ นี่เลยครับอยู่ซ้ายมือเรานี่เองครับ นี่ฮะ อ่าไปลงไปดูกันเลยครับ บ้านอะไรเนาะบ้านโนนสำราญมั้งครับ นี่นะดูไฟท้ายครับ นี่ นี่ฮะนักเรียนลดลงครับนักเรียนยี่สิบกว่าคนก็เลย แกก็เลยขายครับ ขายออก นี่ฮะ ดูไฟท้ายครับ อะไรครับ โอ้ยังครับโอ้ยากครับ นี่ฮะดูครับโลโก้ครับ อะไรนี่ โลโก้ดูครับ โบราณกึกเลยครับ รถจดทะเบียนปี ครั้งแรกปี สองห้าสองหนึ่งนะครับคันนี้ นี่ฮะดูครับ นี่ฮะข้างบนจะมีหลังคาด้วยนะครับไม่ใช่หลัง หลังคาแบบ ปกติมันจะมีพื้นไม้นะครับวางเอาไว้วางของ แต่ก่อนนะครับ เนี่ยฮะ รถวิ่ง เพิ่งจอดได้ไม่กี่วันนะครับคันนี้ จอดได้ไม่กี่วันเองนะฮะ นักเรียนน้อยครับก็เลยจะเอารถตู้วิ่งนะครับ นี่ฮะ พวกอะไรก็ผุหน่อยนะฮะ นี่ฮะ โรมิเนียมนะครับตัวนี้โรมิเนียมตัวนี้สเตนเลสนะครับ ดูเลยครับ สิบเมตรครับรถสิบเมตรยางเก้าร้อย นี่ฮะสเตนเลสครับ นี่ฮะเหมือนทาสีเอานะพ่นสีเอานะฮะ สีอาจจะสดหน่อยครับในโทรศัพท์นะครับ เป็น รถกาฬสินธุ์สมเด็จนะครับคันนี้ เดี๋ยวค่อย นี่ฮะดูกระจังหน้า เดี๋ยวค่อยถอยออกไปนะครับถอยออกไปดูโฉม ข้างหลัง
เครื่องบ่ค่อยคักกว่าใดแต่ว่าคันนึงงามแต่ว่ามัน
นี่มาดูภายในคร่าวๆครับ นี่ฮะ ดูเบาะครับ แต่พื้นยังดีๆอยู่นะครับพื้น พื้นไม้นะไม่ผุนะครับพื้นไม้ยังเงาๆเลย นี่ฮะ น่าไปทำร้านกาแฟครับคลาสสิกดี นี่ฮะ แต่ตรงนี้โลมิเนียมหายไปหลาย นะครับ ใช้งานบ่อยครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หก บี ดี ครับ นี่ฮะ หก บี ดี ลมดูดนะครับเป็นเกียร์ล็อกกี้หกเกียร์ อ่าหกเกียร์เสื้อลายครับเกียร์ตัวนี้ก็ขายดีครับอันดับหนึ่งเลยครับของในร้านนะครับ นี่ฮะดูแผ่นโลก็รุ่นเก่ากึกเลย ฮะ เอาสัญญามาให้ผลเส้นเลย สัญญาเขียนเลยนายโฟเขียนเลย นะครับไฟโบราณมากแล้วครับเนี่ยฮะอะไรช่องลม ตรงนี้เป็นช่องลมนะครับข้างบน ไม่สวยครับกระจกกระจกแตกหมดแล้วครับ อะไรนี่ ไม่รู้อะไรนะครับ เนี่ยป้ายกาฬสินธุ์ มา คู่มือมันเป็นของบริษัทฮีโน่เลยนะครับ บริษัทเอ้ย อ่ะน่าจะเป็นรถ ห้างเลยนะครับเป็นรถบริษัทของฮีโน่เลยนะเดี๋ยวผมเอาหน้าเล่มให้ดูนะ คันนี้ โอ้อะไรเนี่ย ช่องลม เบาะเบิกขาดมาแล้ว เขียนดินาย เขียนออกไปแล้วก็อันนั้นตัวเมื่อตัว ข้างหลัง นี่สวยเท่าไหร่ครับข้างหลัง ป้ายก็รุ่นเก่ากึกเลยฮะ มาเดี๋ยวมาดูโฉมถอยออกมาครับ มามาลองสตาร์ทดูครับตัวนี้ไม่มีปอกแปกนะครับตัวนี้เครื่องดีเลยตัวนี้ เครื่องไม่มีอายไม่มีอะไรเลย ฮะแต่ฝาข้างบนมีเปลี่ยนให้ครับฝาข้างบน ไดชาร์จครับ เหยียบคันเร่งหน่อยนะครับ นี่ฮะมาดูหน้าเล่มนะครับ เนี่ยฮะเป็น นะบริษัทไทยฮีโน่มอเตอร์เซลจำกัดนะครับอยู่บางเขนนะครับ ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์นะ แต่ผู้ประกอบการก็เป็นของแสงประทีปนะครับชุดโอนน่าจะไม่ได้แล้วครับชุดโอน เนี่ยเครื่อง กิ๊กๆเลยไม่มีปั๊มลมนะตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับเป็นธรรมดาครับเกือบทุกตัวนะครับที่ขันน็อต เนี่ย ส่วนมากช่างจะขันน็อตแรงเกินไปมันทำให้กดตัวนี้ฝามันเลยแตกครับ เครื่องดีแล้วครับ มา เดี๋ยวถอยไปดูโฉมครับโอ้โห ฮะ โอ้โหมันปิดอันนี้ นี่ยังอ่ะ เกียร์ถอยไปทางไหน
พี่ท่านพี่
นะ
ข้างหลัง
เดี๋ยวไปบอกรถนะครับ เดี๋ยวไปเบื้องรถนะข้างหลังเพื่อรถมันชนเฮ้ยบนรถชนเพื่อรถมา นี่ครับดูครับ โอ้ยเอากีซี่อ่ะ ฮะยาเต็มเลย โอ้ยโบราณกึกเลยครับตัวนี้ ดูครับ หน้าใหญ่ๆเลย โอ้โหปัตตผลรุด จะไปเปิดอย่างปัตตผลมันจะรุดเลยนะ โอ้โห ดูครับ อ่า ดูโฉมครับ ถอยไปถอยไป สิบเมตรนะครับคันนี้ ยาวๆเลยครับ โบราณ คึกเลย ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรง ขึ้นล้อตรง หักไปเลยหักไปเลย หักไหมหักไหม หักไหม นี่ฮะดูครับโบราณคึกเลยครับ ว่าว่า หักไปเลยไง เอามาแม่คือว่าหักมาพี่ สิเมื่อเลยเด้ <laughs> ครับผม เกียร์หายากไหมครับ นะรับส่งนักเรียนนะครับ
ไม่แต่ว่าขั้นถอยหลังแต่ก็
แมน ต้องหาจังหวะ โอ้ยดูครับ แต่เลนเงาเงาเลย เอาคือบ่หัก เป็นยังไง พ่อพ่อ ยกหน้ายกหลังบอหมุนพวงมาลัยจังอันเดี๋ยวนี้ไหม <laughs> หา หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ นี่ดูครับ ไปเลยไปเลยโอ้โหยุ่มดากเลยเลยวะ วิทย์อยู่แล้วนะ วิทย์ปะ เนี่ยคอท่อแตกครับโอ้โหชักกระเยอะครับพวงมาลัยไม่ใช่พาวเวอร์นะครับตัวนี้ ชักกระเยอะ พ่อพ่อ โอ้พวงมาลัย ได้กล้ามอีกแล้วครับผมวันนี้ โอ้โหได้กล้ามแน่นอนแล้วครับ นี่ฮะโอ้โหโดนแดดแล้วไปเลยไปเลยไปเลยบ่ไปหนัง ไปเลยเอ้ย คัสซีเป็นของ บี เอ็กซ์ นะครับในตัวนี้ ในไฟพามาก็ออกครับ โดนแดดแล้ว โอ้คันนี้โบราณกึกเลย นี่ฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันจะขับถึงบ้านไหม คันนี้นะ ทรงโบราณโบราณเลย ไปป๋ากลับมาแล้วครับป๋าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> ครับ นี่ฮะซื้อค่ายซื้อง่ายขายคล่องครับ ฮะเอาไปไว้หน้าเล่ม ไปเดี๋ยวไปเติมน้ำมันครับเติมน้ำมันแล้วก็ขับกลับเลยคัสซีสวยๆเลยโอ้เสียดายมากเลยครับ คัสซีตัวนี้ไม่มี ชุดโอนครับ เนี่ยฮะ ทำกาแฟก็พอได้ครับ เนี่ยขายถูกๆเลยถ้าจะเอา ไปทำร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวรถมาแล้วไป เดี๋ยวไปเจอกันครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร พังกลางทางเดี๋ยวค่อย อัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยว ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ นี่ฮะตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงใกล้จะถึงยางตลาดแล้วนะครับนี่ฮะ ก็วิ่งดีนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ช่วงล่างนะแต่ตู้เนี่ยเนี่ย ก็เริ่มจะหลุดแล้วครับพวกกระจงกระจกเนี่ยก็เสียงดังนะครับมีแตกอะไรบ้างนะครับ เนี่ยแต่รถวิ่งดีครับศูนย์ดีอยู่นะครับศูนย์มัน วิ่งแบบยืนทรงดีอยู่ครับรถ แต่ตู้ก็เก่าหน่อยครับเสียง เวลาวิ่งก็ตกหลุมตกอะไรก็เสียงดังหน่อย เนี่ย ไปครับผม ก็ ฝากไว้ด้วยครับใครจะเอายกคันก็ไม่แพงครับคันนี้อยู่แสนกว่าบาทเองนะครับคันนี้ พอลองมาดูสอบถามราคาอีกทีนึงนะครับ เนี่ยก็ใครจะเอาหรือว่าจะเอาเครื่องนะครับจะเอาเครื่อง เครื่องเกียร์นะครับไป ใช้งานก็ลองมาติดต่อได้ครับผมเป็นเครื่อง หก วี ดี นะครับลมดูดหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงนะครับเกียร์ล็อกกี้หก speed เชื้อลายนะครับ นี่ฮะ ไปเราฝากไว้ด้วยครับผมคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ